สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมคนบ้านๆอุ๋ย channel นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูถั่วงอกห้าคืนกันนะครับ ว่าหน้าตาน้องถั่วงอกห้าคืน จะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อืม นี่ครับ อันดับแรก อึ๊บ เปิดวาล์วน้ำทิ้งไปก่อน ถอดปลั๊กออกเลย ถอดปลั๊กเสร็จแล้ว นี่ช่วย ว้าว ดันขึ้นมาสูงอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราเอาถั่วงอกออกไปล้างกันครับผม ไปเตรียมน้ำข้างนอกนะครับ เดี๋ยวจะล้างถั่วงอกถังนี้แล้วครับผม ไปกันเลยครับ เดี๋ยวไปล้างถั่วงอกด้วยกันครับผม กับคนบ้านๆอุ๋ย channel นะครับ ถั่วงอกอันธิกา ถั่วงอกห้าคืน ไปครับ ชืบ ไปเตรียมน้ำข้างนอกไว้แล้วครับผม นี่ถั่วงอกห้าคืนเนาะ ปกติผมไว้สี่คืนเนาะ สี่คืนห้าวัน ทีนี้ช่วงนี้อากาศมันเย็นครับ อากาศมันเย็นแล้วมันมีผลกับถั่วงอกเราไม่ยืดนะครับ ผมก็มือใหม่อยู่เนาะ ทีนี้ก็เลยต้องปล่อยมาเป็นคืนที่ห้านะครับ เดี๋ยวเราไปล้างถั่วงอกกันนะครับผม นี่นะครับ หลังจากที่ผมได้เทน้องถั่วงอกออกมาลงในกระมังน้ำที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ มันจะไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ มันจะออกแนวประมาณว่าอวบนะครับ อ้วนสั้นนิดนึง เพราะแถวนี้โซนทางนี้เขาแม่ค้าเขาชอบแบบประมาณนี้ครับผม เขาบอกว่าถ้ายาวแล้วการเก็บการรักษาจะสู้แบบอ้วนสั้นแบบนี้ไม่ได้นะครับ เขาบอกแบบนี้น่ากินกว่า แล้วก็การเก็บจะเก็บได้นานกว่า ปกติถั่วงอกของผมเก็บได้เกินเกินห้าวันนะครับ ที่เก็บไว้เองนะ ใส่ตู้เย็นปกตินะครับ เป็นสิบวันยังอยู่ได้เลยครับ จะมีคล้ำมีดำมั่ง แล้วก็ถ้าล้างด้วยน้ำส้มสายชูนะครับ แช่น้ำล้างน้ำส้มสายชูอีกรอบนึง กลับมาขาวเหมือนเดิม แต่ความกรอบนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ ยำดังโป๊ะ โอเคนะครับผม ไปต่อครับ อันนี้ลงมาน้ำที่สองครับผม น้ำที่สอง ของเราไม่เน้นยาวนะครับ ของเราไม่เน้นยาว ตามความพอใจของคุณลูกค้าโซนคอนสวรรค์นะครับผม แม่ค้า ที่เอาไปขายต่อหรือว่า ตามร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ เขาชอบอ้วนสั้น ก็เลย ออกมาประมาณนี้นะครับ มือใหม่ก็ทำได้แค่นี้แหละครับผมคนบ้านๆอุ๋ย channel นะครับ อยู่กับถั่วงอกอันธิกาครับผม หน้าตาน้องถั่วเราก็ประมาณนี้ครับ ไปต่อจ้า รอบนี้ลุกขึ้นมาเก็บ น้องถั่วงอกเร็วขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าผมต้อง รีบเตรียมการลงถั่วต่อ ลงแบบต่อเนื่องเลยครับผม เพราะว่าเตรียมถังใหญ่เอาไว้แล้วเนาะถั่วก็ ห้าวัน นะครับไม่ไม่ได้เน้นยาวนะครับไม่ได้เน้นความยาว เน้นความอวบ เนาะ ลูกค้าต้องการแบบว่าอ้วนสั้นเนาะประมาณนี้แหละครับ มันก็จะ ออกมาแบบ ตามแบบฉบับของมือใหม่นะครับ ตามแบบฉบับของมือใหม่ เพราะว่าประสบการณ์ยังไม่เยอะครับ ก็เพิ่งทำ เพิ่งมาทำน้องถั่วงอก นะครับผม แค่ไม่กี่รอบเองนะครับแต่ว่าก็ คือเพาะ หรือว่าปลูก นะครับจะเรียกว่าเพาะหรือว่าปลูกดี เอ่อเพาะถั่วงอกนะครับ เพราะผมก็ได้ทำการเพาะถั่วงอกมาก็ แค่ไม่กี่รอบนะครับแต่รอบแรกก็คือ ได้ออกขายเลยนะครับ คือเริ่มเพาะรอบแรกก็ได้ออกขายเลย อันนี้ก็ขยายออกมาเรื่อยๆนี่ผมยังไม่เปิดไฟนะครับเพราะถ้าเปิดแล้ว เดี๋ยวพวกแมงเนาะตัดมีปีกทั้งหลายนะครับเพราะว่ามันมันอยู่ ใกล้ น้ำแล้วก็ใกล้ป่าสักนะครับด้านหลัง มันก็จะมีพวกแมงปีกทั้งหลายผมย้ายมันลงมาเอ่อลงมาอยู่ในน้ำนะครับเดี๋ยวเวลานั้น ปั๊มน้ำทำงานคือมันจะดูดเอาพวกแมงพวกนี้ขึ้นมา แล้วมันจะเฮ็ดให้น้ำเราเสียนะครับมันจะทำให้น้ำเราเสียน้ำเน่า เร็วขึ้นนะครับผมก็เลยพยายามแบบ ไม่เปิดไฟนะครับ ระหว่างรอผึ่งถั่วอยู่นะครับ นี่พี่บิ๊กเราลงไปตรงนี้แล้ว ผมเปลี่ยนเอาปั๊มตัวตัวที่อยู่ตรงนี้นะครับ ปั๊มตัวแรงตัวนี้ เปลี่ยนไปใส่ตัวโน้นนะครับ เพราะเดี๋ยวมันส่งน้ำไม่ถึงเนาะ นี่ เดี๋ยวมาลุ้นดูว่าการทำงานของปั๊มตัวนี้กับความสูงของถังณตอนนี้ครับ ก็รวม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 เมตรห้าสิบเลยครับ ประมาณเมตรสี่สิบได้แหละ จากพื้นขึ้นมานี่เนาะ ดูว่าการส่งน้ำของเขาจะแรงพอไหมนะครับ ลงถั่วไปสามโลในถังนี้ สังเกตสังเกตขนาดถังนะครับ ขนาดถังนี้คนละไซส์เลย ถ้ามันได้อ้วนเตี้ยก็นี่นะครับ เตี้ยก็นี่จะเหมาะนะครับ ทีนี้ถ้ามันสูงแบบผมก็ทำการหยอดเม็ดถั่วหรือว่าทำการวางเม็ดถั่วนี่ลำบากนิดนึง เพราะว่าเราตัวเล็กเนาะ เวลาจะเอื้อมเนี่ยคือสุดแขนนะครับ สุดแขนผมเนาะ เอ่อจะเกิดการลำบากนิดนึง ไม่เป็นไรตรงนี้เราเอามาแบบเสริมเฉพาะกิจเนาะครับ ก็ถ้าปกติก็อันนี้ถ้าได้ได้ได้ความอ้วนอีกนิดนึงแล้วก็สูงอีกนิดนึงก็จะเหมาะได้สองโลครึ่งได้ครับ นะครับ เพราะตรงนี้ก็ลงสองโลนี่คือช่วงนี้คือลงสองโลทั้งหมดเลยนะครับ ถังที่เหลือเนี่ย แล้วผมลองขยับมาเป็นสามโลในถังนี้แหละ เอ่อตีสี่สี่สิบเก้าประมาณ เดี๋ยวนะ อีกสิบเอ็ดนาที timer ทำงาน ว้าว ตอนนี้ timer ทำงานแล้วครับผม มาชม โอ้ ลงตัวพอดีครับ แต่เมื่อกี้ผมรีบวิ่งเข้ามาเพราะเสียงน้ำมันดัง เพราะว่าเอ่อสายยางที่ผมจากปั๊มน้ำนะครับ ผมแง่เข้าตรงนี้นะครับ มันไม่แน่นนะครับ มันเลยเกิดการแบบว่าพุ่งออกด้านข้างนะครับ ว้าว ก็โอเคนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าน้ำมันจะค่อนข้างแรง เราไม่ได้ทากาวนะครับอ๋อโยกเลย ไม่ได้ทากาว แค่สวมไว้เฉยๆครับผม แต่น้ำขนาดนี้ก็โอเคครับผม พี่ใหญ่ของเราเริ่มทำงานแล้วครับผม วันนี้เป็นเช้าของวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม เริ่มลงถังแรก สามกิโลนะครับ ถังแรกที่ขยับขึ้นไปเป็นลงน้องถั่ว สามกิโล อันนี้ผมก็เปลี่ยนเอาปั๊มจากตอนแรก ปั๊มมันอยู่ตรงโน้นนะครับ ปั๊มเล็กตัวนี้นะ เอามาใส่ถังนี้นะครับ ก็ได้ประมาณนี้ มันฉุกละหุกครับ เพราะว่าผมเพิ่งมาสลับกันตอน เอ่อที่ผมจะมาล่างถั่วตอนเช้ามืดนี่เองนะ ประมาณตีสามกว่าๆตีสี่นี่เองครับผม มันก็เลยค่อนข้างฉุกละหุกนิดนึง แต่ก็ถือว่าทำงานได้ลงตัวนะครับ ประมาณนึง เพราะตอนนี้ผมต้องออกไปเคลียร์เรื่องถั่วด้านนอก ทำการพึ่งไว้อยู่นะครับ คนบ้านๆอุ๋ย Channel ครับผม จะนี่แหละครับผม ไปต่อครับ โอเคครับ มื้อนี้ได้น้องถั่วงอกสิบห้ากิโลนะครับผม มื้อนี้ขาดขาดเป้านะครับ ขาดไปหลายเลย ปกติรอบก่อนอีกไม่ถังที่อยู่ถังริมเนาะที่เคยเอาออกรอบก่อนหน้านี้ได้เกือบสิบเก้ากิโลนะครับ รอบนี้บ่แน่ใจว่าเกิดจากหยังเนาะ ได้แค่สิบห้า หายไปตั้งสี่กิโลครับพี่น้อง โอ้ เอายังไงดี บางทีมันบ่แน่ใจว่ามันขึ้นอยู่กับอากาศบ่ช่วงนี้อากาศมันแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนมันก็บ่เชิงว่าสิเย็นเลยซะทีเดียวเนาะครับก็บ่รู้ว่าสิไปปรับตรงใดมันอีกไหมแล้ว ก็ไปปล่อยไปตามนี้ก่อนครับผม ต้องเรียนรู้อีกเยอะสำหรับมือใหม่ในการเพาะถั่วงอกนะครับก็ก็ถือว่าโชคดีที่มันบ่เน่าเนาะพี่น้องเนาะถือว่าโชคดี ถือว่าโชคดีที่ถั่วเราไม่เน่าไม่เสีย ได้แค่นี้ก็โอเคตามนี้ก่อนครับผมก็มื้อนี้ก็สิได้ไปส่งลูกค้าที่ได้นัดหมายกันไว้นะครับผม มีอยู่เจ้าหนึ่งเพิ่นอยากได้เป็นสิบโลพุ่นแหละแต่ว่ามื้อนี้ออกบ่ทันก็มาลุ้นมื้ออื่นนะครับอาจจะไปเฉลี่ยมื้ออื่นให้เพิ่นก็แล้วกันเพราะว่าเพิ่นก็กะว่าจะเอาไว้เพื่อมื้ออื่นนะครับก็เฉลี่ยเฉลี่ยให้พี่น้องอีกไม่ สามสี่ท่านนะครับก็บ่ได้บ่ได้ให้อีกไม่สองคนสองคนหรือสามคนนี่แหละ อันนี้อันนี้โทรเช็คแค่สามคนนะครับเนี่ยก็เฉลี่ยกันไปครับผม สรุปว่าสองกิโลที่ลงไปวันนี้ได้ถั่วแค่สิบห้ากิโลนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาแก้มือรอบหน้าครับ คนบ้านๆอุ๋ย channel ครับผมพร้อมด้วยน้องถั่วงอกนะครับผม สิบห้ากิโลในวันนี้พลาดเป้าจากถังก่อนไปสี่กิโลกว่านะครับผม หาสาเหตุไม่เจอครับโอเค
โอ้นี่เด้ที่ว่าไปใส่เนี่ย
ครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปช่องคนบ้านๆอุ๋ย channel นะครับผมที่เขามาให้กำลังใจผมนะครับผมในการเพาะถั่วงอกนะครับ นี่เลยครับถั่วงอกอันธิกา สวยงามวะครับผม เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปส่งถั่วงอกให้ลูกค้าก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับผม อยู่ดีมีแห้งทุกท่านครับผมโชคดีร่ำรวยทุกทุกท่านครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปส่งถั่วกันครับ